รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเดียนอีกแล้วนะคะในรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะรายการที่เดียนใช้แต่คำถาม soft ๆกับแขกคนสำคัญแต่แซบนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะช่องทางการรับชมนะคะต้องนั่งหน้าจอทีวีช่องเก้าแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะแต่ถ้าพลาดนะคะคงต้องดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube หรือไม่ก็ Facebook นะคะยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บค่ะแขกรับเชิญของเดียนในวันนี้คุณผู้ชมเจ้ากาเป็นพิธีกรค่ะปากกล้ามากเลยนะคะคุณผู้ชมคะประกาศตัวเองนะคะว่าป่วยเป็นโรคไบโพล่าค่ะทำงานไปก็ด่าทอชาวบ้านไปเดียนก็ดูก็เป็นเอกลักษณ์นะคะเปล่าค่ะป่วยค่ะแต่มาทำงานด่าทอคนอื่นออกวิทยุไปทั่วประเทศเดียนละงงงงค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เดียนเชิญมาแล้วค่ะดีเจเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีคุณเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทร
สวัสดีอาจารย์ยิ่งศักดิ์เหมือนกัน
เดียนเจอตัวจริงแล้วค่ะ <laughs> เรื่องอะไรมาเลียนแบบฉันคะออกวิทยุไปทั่วคะ
อ้าวก็เลียนแบบอาจารย์แล้วมันได้เงินนี่ก็ต้องเลียนแบบหน่อยสิแต่ผมไปเลียนแบบหมูหมาที่ไหนล่ะอาจารย์
แล้วก็ขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วยังคะ
ขอที่หลังดีกว่าอาจารย์เดี๋ยวขอก่อนเขาไม่ให้
<laughs> เคนโดเป็นคนอีสานบอ
เป็นคนอีสานครับเป็นคนหนองคายครับอาจารย์
เอาทักคุณผู้ชมหน่อยสิ
ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนอีสานบ้านเฮาครับบักเคนโดมือนี้มาออกรายการยิ่งศักดิ์ ยิ่งแซ่บแซบอีหลีอีหลอกกระดอกกระเดียแซบจังใดก็เบิ่งกันละกันครับเป็นตาย่านเป็นตาย่านพ่อตู้นี่นะก็ได้
พอแล้วค่ะ
อาจารย์เรียก
อีหลีอีหลอกระดอกกระเดียเนี่ยมันคืออะไรคะ
very much
อ๋อแวแปลว่า very much นะคะ
คือมันแซบจริงๆ
อ๋อเหรอคะเคนโดคะมีคนเขาพูดกันว่าเคนโดป่วยแล้วก็ตัวเองก็ช่วยได้ไปประกาศกับคนอื่นว่าเธอเป็นโรคไบโพล่าอีหลีบอ
ครับ ฮะ คือไม่ต้องประกาศก็น่าจะรู้นะฮะหนึ่งผมรู้ตัวเองก่อนว่าตัวเองนี่ป่วยป่วยจริงๆครับอาจารย์ไม่มีการปฏิเสธว่าไม่ป่วยไม่โรคสวยก็เป็นไบโพล่าแล้วเป็นยังไงอ่ะเป็นไบโพล่าแล้วขอขออภัยนะฮะหนักหัวใครครับ
เออ ไม่ฉันไม่ได้พูดว่าหนักหัวใครเท่านั้นแต่ฉันอยากจะมีความรู้ว่าโรคไบโพล่าจริงหรือเปล่า
ฮะ ครับ
เพราะมีคนเขาบอกว่าไบโพล่าจริงหรือเปล่าเขาสงสัยเดี๋ยวฉันจะถามโรคนี้ไปตรวจสอบได้ไงว่าตัวเองเป็น
คือผมเนี่ยไปหาจิตแพทย์เลยอาจารย์
หมอเอาประหลอดทิ่มเข้าไปเหรอหรือไง
ไม่มันไม่ได้ตรวจกันเหมือนตรวจไข้อะไรเงี้ยมันก็จะมีวิธีการซักประวัติไบโพล่าเนี่ยไบแปลว่าสองอาจารย์อาจารย์เข้าใจคำว่าไบดีอยู่ละ
เอาค่ะ เออ เออ อ๋อตายแล้วเข้าใจสิคะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าไบก็คือไบโพล่ามันคืออารมณ์สองขั้ว
เออค่ะ
ขั้วแรกก็คือขั้วที่เราแบบคลึกครื้นมีความสุข
อ่า
พูดไม่หยุดเจ้าโปรเจกต์ใช้เงินสิ้นเปลืองเป็นช่วงที่เราจะใช้ชีวิตแบบโอเวอร์มากอาจารย์
อ๋อโอเคค่ะ
และที่อาจารย์บอกว่าเที่ยวไปด่าคนนู้นคนนี้คนนั้นก็น่าจะมาจากการเป็นไบโพล่าด้วยเหมือนกันนะครับอาจารย์
อืม เหรอคะ
ฮะ
แล้วขอโทษนะคะเธอป่วยเป็นโรคพันอย่างนี้มานานแล้วหรือยัง
โอ้นานแล้วนะอาจารย์ก็รักษาตัวมาจนถึงทุกวันนี้นี่ประมาณ ห้าหก ปีละ
เหรอแล้วเธอไปติดจากใครมาล่ะ
มันไม่ได้ติดแหมอาจารย์มันไม่ใช่หวัดนะ
อ้าวฉันจะรู้เหรอแล้วอยู่ๆมันไปเอามาจากไหนเอามาจากไสล่ะ
ไบโพล่าเนี่ยมันเป็นโรคที่เกิดจากสารสื่อสารในสมองไม่สมดุลอาจารย์
อ๋อ
อาจจะมาจากพันธุกรรมก็ได้หรือว่ามาจากการที่ในสมองของเราเนี่ยมันมีสารสื่อประสาทที่มันไม่สมดุลทำให้แนวความคิดการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันไม่เหมือนคนปกติมันจะมีขึ้นสุดแล้วมันก็จะมีลงสุด
พูดง่ายบ้าเปล่าล่ะ
ไม่ได้บ้าอาจารย์
อาจจะไปรู้ไหมล่ะอยู่ๆมันมีสารในสมองผิดปกติมันก็ต้องแบบเพี้ยนไปแล้วหรือเปล่า
ครับ อาจารย์คนอื่นๆเขาก็เป็นกันเยอะแต่ไม่ได้มีโอกาสได้มานั่งแบบผมเนี่ยนะครับอาจารย์ก็เลยอยากจะมาชี้แจงกับแฟนๆหลายๆคนที่มักจะโดนพิธีกรหลายๆท่านเวลาที่แบบเนี่ยแกบ้าเป็นไบโพล่าหรือเปล่าเดี๋ยวผีเข้าผีออกมันเลยทำให้คำว่าไบโพล่าอาจารย์เป็นคำในแง่ลบ
เอาเหรอ เหรอ อ๋อ
คนก็จะชอบชี้หน้าว่าใครเป็นบ้าเวียงวีนเดี๋ยวผีเข้าผีออกมึงอะไบโพล่าเป็นบ้าหรือเปล่าที่จริงมันไม่ใช่
อ๋อมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเจ้าขาเราคงต้องทำใจแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะอีที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอาจจะไม่ใช่ไบโพล่านะคะแล้วทุกวันนี้ยังเป็นอยู่เปล่า
ใช่ครับ ครับ ไบโพล่ายังอยู่ในตัวผมครับอาจารย์แต่มันสงบลงแล้วเพราะว่าเราได้เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้ว
โอ๊ยตาย กินยาแล้วยังวันเนี้ย
เนี่ยมีมียาเอามาอยู่อาจารย์
อ๋อยังไม่ได้กินอีกเหรอ
กินตอนนอน
อ๋อแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะลุกขึ้นมาด่าฉันกลางรายการล่ะ
ไม่ครับอาจารย์คือสมัยก่อนเนี่ยที่เราจะมีลักษณะของการชนไปในแบบแขกรับเชิญหลายๆคนเนี่ยผมก็ยังมานั่งคิดอยู่นะอาจารย์ว่าผม
อืม ว่าทำไปได้ยังไง
ผมพูดแบบนี้ได้ยังไงกับการสัมภาษณ์พระเอกคนหนึ่ง
เออ เออใช่ฉันได้ข่าวว่าเธออยู่ๆเธอก็ไปทำกิริยาน่ารังเกียจมากตอนเธอสัมภาษณ์เขา
อาจารย์เขานั่งตรงนี้ผมยกขาขึ้นมาอย่างนี้เลยนะอาจารย์อย่างนี้เลยอ่ะ อย่างเงี้ย อาจารย์อย่างนี้นะเป็นรายการวิทยุก็จริงแต่นั่งอย่างนี้แล้วเขานั่งอย่างนี้ผมก็ชี้หน้าถามเขาว่าหน้าตาอย่างเงี้ยเล่นหนังมันจะมันจะโอเคหรือเปล่ามันจะดังหรือเปล่าขายแต่หน้าตาความสามารถไม่มีหรือเปล่า อย่างเงี้ยอาจารย์
แล้วทำไมวันนั้นเคนโดถึงได้มีอารมณ์สัมภาษณ์เป็นแบบนั้นล่ะ
คือตอนนั้นที่มาประเมินตัวเองก็คือว่าเราอยู่ในระยะแมเนียอาจารย์มันจะไม่มีการยับยั้งชั่งใจการยับยั้งชั่งใจของเรานี่มันจะน้อยมาก
แต่เธอมาสำนึกเอาทีหลังเหรอคะ
ไม่ได้สำนึกอาจารย์มันอยู่ในช่วงดิ่งลงไงอาจารย์
อ๋อแล้วเธอขอโทษนะคะเธอยังจำได้ไหมว่าคนที่เธอสัมภาษณ์ผู้ชายคนนั้นเขาคือใคร
จำได้ทุกวันนี้ยังอยากจะขอโทษเขาอยู่เลยแต่หลังจาก
ไม่เขาชื่อเขาเขาเธอกล้าเอ่ยชื่อเขาไหม
กล้าเอ่ยชื่ออยู่นะ
ใครอ่ะ
คุณเป้อารักษ์
ว้ายเธอไปทำอย่างนั้นกับเขาเป็นฉันเป็นแฟนคลับเขานะ
นั่นน่ะสิอาจารย์ ผมว่าถ้าเกิดว่าแฟนๆเขารู้นี่ผมก็คงโดนยำเละอะ
อ๋อคุณเป้เขาน่ารักจะตายไปแล้วเขาไม่สวนเธอกลับสลบคาห้องส่งเหรอ
เขาก็ยังมีมารยาทอาจารย์หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จกันปุ๊บแล้วนะอาจารย์เขาก็หันขวับเดินไปเลยปกติสัมภาษณ์เสร็จก็ต้องถ่ายรูปกันหน่อยใช่ไหมอาจารย์
แล้วป่านนี้ได้คงได้คุยได้อะไรกันไหม
ไม่เคยได้เจอเขาเลย
บ้าแล้วก็ไม่ขอโทษขอโทษเขาได้เหรอ
นั้นขอโทษผ่านอาจารย์ก็แล้วกันเพราะว่าได้ข่าวว่าอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้ฉันรับไม่ได้ อ่ะคุณคุณเป้รักคะคุณเป้กำลังนั่งดูอยู่เคนโดขอโทษคุณเขาเดี๋ยวนี้
ฮะ ครับ อ่าก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่รายการนี้เปิดโอกาสให้ผมได้มาขอโทษคนที่ผมอาจจะทำไม่ดีด้วยนะฮะอย่างที่จำได้ก็คือคุณเป้อารักษ์นั่นเองเคยสัมภาษณ์แล้วก็ใช้วาจาที่ไม่เหมาะสมกิริยาที่ไม่เหมาะสมก็เลยทำให้ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ยหลายปีแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เคลียร์กันวันนี้ก็ขอโทษผ่านสื่อกันแล้วกันนะครับอืม
โอ้น่ารักมากเลยเคนโดจากเหตุการณ์วันนั้นมันส่งผลต่อการทำงานในชีวิตเธอไหม
ฮะ ส่งผลนะอาจารย์เพราะว่าคนเนี่ยก็จะมองผมว่าผมเป็นมนุษย์แรง แรงเวียงหวีนโอ้โหเรียกว่าคือไปที่ไหนก็ลาภพนาศูนย์ไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าจะเป็นเจ้านายเองก็ตามบางทีก็ยังไปขึ้นส่งขึ้นเสียงอะไรเขาก็มีนะอาจารย์
อืม
แรงมาก
ถ้าคนเข้าใจว่าเธอป่วยมันก็ดีแต่คนอาจจะมองว่านิสัยไม่ดีแต่ก็อ้างว่าป่วยเนี่ยอันนี้จะทำยังไงล่ะเคนโด
ครับ อ่า คนก็ต้องมองอย่างนั้นแหละว่าบางทีทำอะไรเสียหายไปแล้วก็คิดว่ามาบอกว่า
โอ้ ปากเสียแล้วก็มาบอกว่าป่วยไม่ได้ปากไม่ได้ป่วยแล้วอีนี่ปากไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเคนโดทำไงอะ
เออ เออนั่นแหละ อ่ะขอตอบประเด็นนี้หน่อยนะครับอาจารย์
เออ
เราเนี่ยได้รับการตรวจจากจิตแพทย์จริงๆเพราะว่า
อ๋อพบจิตแพทย์เลยเหรออุ้ยตายแล้วฉันต้องนั่งห่างหน่อยไหมคะเนี่ย
จิตแพทย์เลยครับ อาจารย์
ตาย
เป็นไบโพล่าไม่ได้เป็นโรคหวัดไข้หวัดใหญ่นะครับจะได้ติดกันง่าย
อ๋อค่ะเหรอคะค่ะจิตแพทย์ยืนยันไหม
ๆก็ยืนยันครับว่าผมก็เป็นโรคไบโพล่าจริงๆจิตแพทย์ก็คือคุณหมอเบิร์ตอภิสมัยศรีรังสรรค์อดีตนางสาวไทย
โอ้คุณหมอสวย
เป็นคน ใช่เป็นคนดูแลผมตั้งแต่ต้นจนจบเลยก็คือว่าผมไปหาคุณหมอตอนที่เป็น depress depress ก็คือว่าไอ้พลังต่างๆที่มีอยู่นะอาจารย์มันไม่เหลือเลยแม้แต่นิดเดียวมันเหลือแต่ว่ากูอยากตาย
อื ม อุ้ยตายแล้ว
จากเคยไปสู้รบปรบมือ ไปโอ้โหไปใหญ่ไปกลางตอนนี้ไม่เหลือแล้วอาจารย์
อุ้ยแต่ทำไมอาการมันน่ากลัวอย่างนี้ได้เหรอไบโพล่าเนี่ยพูดเล่นพูดเล่นกันทุกวันทุกวันมันถึงขนาดเธออยากตายเลยเหรอ
ฮะ จริงๆก็เกือบตายมาแล้วด้วยนะอาจารย์
เหรอ
ฮะ
แล้วเคนโดทั้งหมดวิธีการรักษามันเป็นยังไงบ้างเล่าสิเผื่อคุณผู้คุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่จะได้เก็บไปเป็นอุทาหรณ์
ครับคือคนที่ป่วยเนี่ยส่วนมากก็จะไม่ค่อยรู้ตัวเองหรอกครับอาจารย์ต้องเป็นคนที่เป็นผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องใส่ใจลูกว่าเอ๊ะลูกมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าเช่นอยู่ดีๆคึกคักไม่หลับไม่นอนเจ้าโปรเจกต์ใช้เงินมากมายผิดปกติ
อ่า อ่า
บางทีผู้ปกครองไม่เข้าใจไปมองลูกว่าลูกเลวนิสัยไม่ดีก็มีแต่ด่าว่ามึงอ่ะมันเลวเป็นลูกเลวเป็นลูกอกตัญญูจริงๆแล้วเขาป่วยแล้วเขาก็กำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอาการของโรคแต่ผู้ปกครองไม่เข้าใจ
อ่า โทษนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์แบบถามแบบส่วนตัวนะ
ครับ
การที่บอกว่าเป็นไบโพล่าคนเขาจะรังเกียจไหมคนเขาจะกลัวไหมสังคมจะไม่ต้อนรับไหมแล้วเขาจะขาดความมั่นใจในการทำงานด้วยไหมเดี๋ยวอยู่อีนี่ลุกมาด่าคนอย่างเงี้ย
มีนะอาจารย์คือผมเนี่ยก็ฝ่าฟันมาเยอะบางคนก็ยังถามว่ามึงหายบ้าหรือยังอะไรแบบเนี้ย
อ๋ อแต่ฉันว่าไม่หายอ่ะ
คือผม อาจารย์ <laughs> อันนี้คือเราเป็นการแสดงกันนะครับปกติแล้วผมอยู่กับอาจารย์มันจะเรียบร้อย
<laughs> ค่ะค่ะ อ๋อเหรอคะค่ะ
เป็นผ้าพับไว้เลยแหละ
อ่าค่ะเชื่อค่ะ
อ้าวต่อถึงไหนแล้วเนี่ยอาจารย์
ค่ะถ้าจะบอกว่าต่อไปนี้ยังกินยาอยู่ตลอดเวลานะคะ
ยังกินอยู่ครับทุกวันครับ
ต้องกินตลอดชีวิตไหมคะ
คำว่ากินตลอดชีวิตหรือเปล่าก็เป็นดุลพินิจของคุณหมอครับว่าเราจะต้องกินหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วผมมีความสุขกับการที่กินยาแล้วทำให้ผมเนี่ยไม่มีการเหวี่ยงวีนหรือว่าไม่ลงไปสู่ระยะ depress
เออ แต่ว่ายาก็คือยานะกินทุกวันทุกวันมันจะมีการสะสมไหมไม่ใช่หายจากไบโพล่าแล้วกลายเป็นโรคอื่นขึ้นมาอีกล่ะ
ครับ ตรวจได้ครับอาจารย์มีการตรวจเลือดตลอดครับว่าเรามีระดับยาในเลือดขนาดไหนแล้วก็มันส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่าซึ่งก็ไม่มีครับคือตอนที่มันสุขเนี่ยมันสุขมากนะอาจารย์สุขจนแบบว่าผมเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกับเทพเทวดาได้ด้วยนะอาจารย์
หรอคะ เว้ย
คือผมสุขขนาดที่ผมคิดว่าผมมีพลังวิเศษว่าผม ร่างทรงจี้กงได้อาจารย์
โอ้ตายจริงเหรอ
ผมมีไม้เท้าเป็นของตัวเองผมมีน้ำเต้าผมมีเหล้าแล้วผมก็มาตั้งแล้วผมก็ พูดภาษาเทพอะไรก็ไม่รู้
มันมาได้ยังไงสิ่งเหล่านี้เธอไปเรียนมาเหรอหรือเธอไปดูจากหนังหรืออะไร
มัน มันเป็นระดับอาการของโรคครับอาจารย์
อุ้ย
คุณหมอเล่าให้ฟังเลยนะครับว่าคนที่เป็นแมเนียแล้วก็เหมือนกับบางคนระลึกชาติได้บางคนเปรียบเทียบตัวเองว่าเป็นพระพุทธเจ้าด้วยคุณหมอเนี่ยบอกว่าได้ถวายพระโอสถพระพุทธเจ้าหลายพระองค์มากบางคนก็ไปเป็นหนุมานตีลังกาให้ดูก็มี
ขอโทษนะตอนที่เธอคิดว่าเธอเป็นจี้กงอะ
ฮะ
ใช่ไหมคะเธอมีอาการยังไงเธอยังติดต่อกับจี้กงได้ไหมตอนนี้
ครับ ตอนนี้ไม่ได้แล้วอาจารย์
เธอลองติดต่อจี้กงให้ฉันดูหน่อยสิเธอทำยังไงอะ
คือตอนนั้นก็จะมีอ่ะสมมุติอันนี้เป็นน้ำเต้า
อ๋อโอเคค่ะแล้ว
แล้วอันนี้ก็เป็นไม้เท้า
อ่า
แล้วก็มีเหล้า ผมก็นั่งโบโบโบเบเบโบโบเบเบคุยกับจี้กงแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรง
เห็นได้ข่าวว่ามีบางช่วงเนี่ยเคนโดเครียด
ครับ
ถึงขนาดเธอจะฆ่าตัวตายจริงเหรอ
ก็มันอยู่ในระยะ depress นะอาจารย์มันไม่ใช่
แล้วเกือบสำเร็จเลยใช่ไหมได้ข่าวว่าจะแบบฆ่าตัวตายโชว์คนด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือไม่โชว์หรอกอาจารย์ก็อยู่บ้านนี่แหละแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบชีวิตมันไปต่อไม่ได้ก็เอาจานเนี่ยฟาดใส่ฝาผนังแล้วก็จิ้มลงไปที่มือของตัวเองทุกวันนี้ก็ยังมีร่องรอยอยู่
เออ อะ อะแล้วเธอจะเอามาจิ้มทำไมที่มือตัวเอง
ก็เราตอนนั้นเราอยากฆ่าตัวตายไงอาจารย์
แล้วจิ้มที่มือมันจะตายได้ไง
ก็ตรงเนี้ยไม่รู้แหละก็จิ้มลงไปปุ๊บมันเป็นเสื้อเล่นใหญ่ก็ไม่รู้ ก็ตอนนั้นจังหวะนั้นมันคิดแบบนั้นแล้วมันอยากทำแบบนั้นแต่ไม่ใช่ตัวผมนะฮะอาจารย์
นี่ ค่ะ
นั่นคือ depress
อ๋
ที่มันสั่งการให้ทำ
อ แต่ฉันได้ข่าวว่ามันโดนเส้นเลือดใหญ่แล้วเธอก็เกือบตายเลยจริงหรือเปล่า
ฮะก็ก็ตรงนี้ก็ยังเป็นรอยอยู่แต่ก็ไปโรงพยาบาล
และอีตอนที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยไม่คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ไม่ได้คิดถึงนาพ่อนาแม่บอ
คุณหมอก็เย็บ มันเป็นเรื่องของอาการของโรคไงครับอาจารย์ทุกคนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยจะต้องโดนด่าแบบนี้นะครับว่าทำไมไม่รู้จักกตัญญูไม่คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่เหรอไม่รู้จักหรือว่าก่อนเขาจะเลี้ยงมาจะโตขนาดนี้แล้วมึงมาฆ่าตัวตายเนี่ย
เออมาด่ากันทีหลัง
ก็มาด่าอย่างนี้แต่คุณไม่รู้หรอกครับว่าตอนที่เขาฆ่าตัวตายมันไม่ใช่ตัวเขาแล้ว
แล้วแล้วเธอรอดมาได้ยังไงทำไมวันนั้นเธอไม่ตายไปล่ะ
อ้าวก็มีคนที่บ้านเขาก็ช่วยเหลือมาอาจารย์ถ้าไม่มีคนที่บ้านป่านนี้ก็ไม่ได้มานั่งคุยกับอาจารย์หรอก
เสียใจไหมการกระทำของตัวเองในวันนั้น
โอ้ยถ้าย้อนกลับไปก็เสียใจมากแต่ระหว่างที่ป่วยเนี่ยอาจารย์ก็เห็นความรักของคุณแม่นะที่คุณแม่ได้ทำกับเราเหมือนกับเป็นเด็กๆเลยนะครับคือเรานอนไม่หลับคุณแม่ทำไงรู้ไหมอาจารย์
อืม ค่ะ ทำไงคะ
อ่านนิทานให้ฟัง
ค่ะ
คือเรานอนอยู่แล้วนอนไม่หลับคุณแม่มาอ่านนิทานให้ฟังอ่านนิทานแล้วก็ทำเสียงแผ่วเบาต่างๆนะเพื่อให้ลูกนอนหลับแล้วก็มีสภาพจิตที่ดีขึ้น
อื ม
คือไม่น่าเชื่อเลยอะว่า
โอ้
คือแม่ทุกบ้านแหละจะต้องหาวิธีการทำให้ลูกหายป่วย
ฉันว่านะโรคไบโพล่าอาจจะเกิดจากความเครียดอาจจะเกิดจากโอเคที่เธอบอกว่ามันมีสารบางอย่างหลั่งในสมองอาจจะเป็นพันธุกรรม
ครับ ฮะ
แต่สิ่งที่รักษาได้ที่สุดก็คือความรักและความอ่อนโยนไหมคะ
ถูกต้องครับอาจารย์
แล้วตอนนี้อาการของเคนโดดีแล้วนะปกติ
ตอนนี้ดีครับแล้วก็ปกติแล้วตอนนี้ก็นำชีวิตของตัวเองเนี่ยอาจารย์
เออ
มาทำเป็นหนังสือเล่มหนึ่ง
เออชื่อหนังสืออะไร
คนสองโลก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับก็คือ
โรคหรือโลก
โลกครับสระโอลอลิงกอไก่
อ๋อคือโลกแห่งความเป็นปกติกับอีกโลกหนึ่งที่ไม่รู้ตัวเองงั้นเหรอคะ
ก็คือไบโพล่า
อ๋อแล้วเห็นได้ข่าวว่าให้คำแนะนำกับผู้ป่วยไบโพล่าได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เหมือนผมเป็น speaker ครับอาจารย์ในหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยกลุ่มที่เป็นไบโพล่าเนี่ยนะครับเขาจะมีกิจกรรมเกิดขึ้นอย่างวัน
เออ
World Bipolar Day ก็คือวันไบโพล่าโลกที่คนทั้งโลกจะมาให้ความสำคัญก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
ค่ะ
วันนี้จะมีงานใหญ่ของประเทศไทยก็จะมีคนเป็นไบโพล่าเนี่ยอาจารย์ปีปีหนึ่งเนี่ยหลายร้อยคนนะฮะมาอยู่ในห้องประชุมเดียวกันมองลงจากเวทีคือไบโพล่าหมดเลย แต่ทุก
แต่อีกคนที่เป็นแล้วไม่รู้ตัวก็จะมีเยอะแยะ
มีครับก็คือผู้ปกครองครอบครัวก็พาเข้ามา
อ๋อดีเนาะ
สู่กระบวนการรักษาผมก็จะใช้ในฐานะที่ตัวเองเป็นพิธีกรนะครับในการช่วยเหลือคนตรงนี้ฮะอาจารย์ที่จริงช่วยได้หลายคนแล้วก็
อืม อนุโมทนานะเธอทำให้คนจิตใจสบายใจขึ้นใช่ไหมคะแต่คุณผู้ชมเจ้าขาเคนโดนะคะช่วงนี้ดังมากเลยค่ะเดียนเห็นนะคะมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวอสมทนะคะแล้วก็อุ๊ยเปิดไปตรงไหนก็เจอหมุนวิทยุเอาเสียงอีตาคนนี้มาอีกแล้วไหนเล่าให้ฟังซิเธอทำอะไรมากมายไก่กองนะเต็มบ้านเต็มเมืองเลย
ใช่ฮะ ครับ ครับ ครับที่มาป้วนเปี้ยนอยู่อสมทเนี่ยก็คือจัดรายการที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า MCOT News Network รายการแชร์เล่าข่าวเด็ด
อ๋อ ตาย เรียนเสียงจะทุกอย่างเลยคือเธอ
ใช่สิทำไมฉันจะตัดอย่างเธอไม่ได้ล่ะโอ้ยตายละ
แต่เสียง
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
ไม่ค่ะของฉันนะไม่กระแทกกระทันอย่างนี้ฉันนุ่มนวลกว่าของจริงเลียนแบบไม่เหมือนบอกค่ะยังไงก็ไม่เหมือนแล้วทำงานอะไรอีกพิธีกรอย่างอื่นมีไหม
เหรออาจารย์ ก็มีพิธีกรครับตอนนี้มีอยู่เอาง่ายๆนะครับอาจารย์รวมวิทยุเดือนนี้เจ็ดรายการ
อุ้ย แล้วเอาเวลาที่ไหนไปแยกร่างยังไงนะวันละเจ็ดรายการน่ะ
ฮะคือไม่ไม่ใช่ว่าวันละเจ็ดรายการรวมเสาร์อาทิตย์ด้วยอาจารย์
อุ้ยเยอะไปเปล่า
ฮะ ถ้ามีโอกาสปุ๊บแล้วเนี่ยผมก็จะคว้าเพราะว่ากว่าจะมาเป็นเคนโดได้อาจารย์ผมจัดวิทยุมากี่คลื่นให้อาจารย์ถ่าย
เออไม่ทราบเธอทำมาทั้งหมดกี่คลื่นแล้วอะ
สิบแปดคลื่นแล้ว
หรอ
มันเริ่มตั้งแต่
แล้วทำไมเธอขอโทษเธอก็ย้ายไปย้ายมาเหรอคะ
ฮะ คือมันก็ได้มีโอกาสจัดในหลายๆรูปแบบอาจารย์
หรอ
ตอนแรกเนี่ยผมจัดในตลาดนัดก่อนนะไม่ใช่ดีเจที่มาเข้าคลื่นวิทยุเลย
อ๋อตามตลาดนัด
ผมก็ต้อง หิ้ววิทยุนะอาจารย์เพื่อที่จะไปจัดรายการตามตลาดให้คนฟังแล้วก็มีไมโครโฟนแล้วก็จ่อใส่วิทยุพูดกันอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวัน
อ๋อ
กว่าจะก้าวมาขนาดนี้
แล้วขอโทษเริ่มต้นครั้งแรกเธอทำดีเจเธอได้ค่าตัวเท่าไหร่
ชั่วโมงละห้าสิบบาท
เคนโดกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีอะไรคล้ายกัน
ครับ
ปากคอเนี่ยชัดเจนแล้วก็บางทีบางคนเขามองว่าเราพวกเราปากคอเลาะร้ายมาก
อืม ครับบ่เบิงกะซางบ่แค่สุมูเจ้าฮะเบิงเห็นหยังทีวีมีตั้งหลายช่องก็บ่เบิงมาหาติมาหาเตียนมาหาข่อยว่าข่อยเว้าบ่ดี ก้าวมาขนาดนี้
แล้วขอโทษเริ่มต้นครั้งแรกเธอทำดีเจเธอได้ค่าตัวเท่าไหร่
ชั่วโมงละห้าสิบบาท
อุ้ย ทำไมมันน้อยอย่างนั้นล่ะเคนโด
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผมจัดรายการปีแรกปี สี่สิบสอง อาจารย์ดีใจมากได้ชั่วโมงละห้าสิบบาทนะอาจารย์
แล้ววันหนึ่งมีกี่ชั่วโมง
สามชั่วโมง หนึ่ง
ได้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
แล้ววันนี้ล่ะกี่หมื่นบาท
วันนี้มากกว่านั้นไม่รู้จะกี่เท่าตัวกี่เท่า
โอ
แต่อาจารย์มันก็แลกมากับความพยายามของเราใช่ไหมครับ
้ ใช่
แลกมากับโอกาสที่เราได้รับด้วย
เคนโดครับบางคนเขาก็ชอบเธอนะหลงไหลได้ปลื้มเคนโดกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีอะไรคล้ายกัน
ฮะ ครับ ครับ
ปากคอเนี่ยชัดเจนแล้วก็บางทีบางคนเขามองว่าเราพวกเราปากคอเลาะร้ายมากเคนโดมีอะไรอยากจะพูดกับคนที่เขาไม่ชอบวิธีการพูดแบบพวกเราไหม
อืม ครับ คือถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยผมได้ฉายาดีเจเทวดามาเพราะว่าผมก็จะสวนกลับไปตรงๆเลยนะอาจารย์เป็นภาษาอีสานด้วยนะ
ค่ะ
บ่เบิงกะซางบ่แค่สุมูเจ้าฮะเบิงเห็นหยังทีวีมีตั้งหลายช่องก็บ่เบิงมาหาติมาหาเตียนมาหาข่อยว่าข่อยเว้าบ่ดีสุมูเจ้าเด้คือบ่ไปเบิงที่อื่นเวทีที่ให้เบิงมีตั้งหลายก็มาหาเบิงมาหาจมผู้อื่นเขาเอาเป็นว่าข่อยดีหรือว่าเจ้าดีคิดเอาเอง
ยังไงอาจารย์ก็ขออวยพรนะให้น้องเคนโดสุขภาพแข็งแรงหายจากโรคไบโพล่าแล้วก็กิจการเจริญรุ่งเรืองอ๋อฉันลืมไป
ครับ ฮะ
ผมทรงตูดเป็ดเนี่ยได้ข่าวว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเหรอถึงได้ผมมาดูดีอย่างเงี้ย
อาจารย์ให้ผมพูดได้เลยเหรอ
อาจารย์ก็ให้เธอพูดนิดหนึ่งละกัน
อ๋อพอดีผมทำผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมอยู่นะฮะคือทำผมเยอะแบบนี้เป็นผู้ประกาศเป็นพิธีกรทำทุกวันหัวจะล้านอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ก็เลยไปได้สูตรมาที่สามารถทำผมได้ทุกวันแล้วหัวก็ไม่ล้านด้วยอาจารย์เริ่มไปแล้วนะ
เหรอ ไปแล้วตรงนี้เริ่มบางแล้วใช่ไหม
เออเดี๋ยวอาจารย์ต้องใช้บ้างนะ
บักเคนโดอาจารย์ต้องใส่เยอะบ่
ไม่ต้องเยอะมากครับอาจารย์แต่ใช้เป็นประจำสม่ำเสมอเพราะว่าผมไม่อยากเห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์หัวล้านจริงๆคือมันดูไม่ได้เลยนะอาจารย์
ฉันเข้าใจแค่แนะนำก็พอไม่ต้องห่วงถึงขนาดบอกดูไม่ได้นะคะขอบคุณน้องเคนโดนะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอย่าลืมนะคะติดตามชมค่ะรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทางช่อง
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ขอบคุณครับ
เก้า MCOT HD เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะวันนี้เดนลาคุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณหลายเด
ขอบคุณค้รับอาจารย์
อขอบคุณค่ะ หากคุณไม่อยากพลาดความสนุกหรือความแซ่บของยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บแล้วก็กด subscribe สิคะ